ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรากำลังจะไปชม Rose Park นะคะ ไปชมกุหลาบที่มีหลากหลายสายพันธุ์มากเลย เราก็จะนั่งรถของที่ทางสวนนะคะ Rose Park ก็จะรอผู้ที่ซื้อบัตรนะคะ แต่ละคนก็จะมา ขึ้นรถทุกครึ่งชั่วโมงนะคะ รถจะออกทุกครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตามรถคันนี้ไปนะคะ แล้วก็ไปเจอกันอีกทีที่สวนกุหลาบ Rose Park ค่ะสองข้างทางที่เราจะไป Rose Park นะคะ ก็จะเป็นไร่ข้าวโพด ตอนนี้ข้าวโพดน่าจะ แห้งแล้วก็เก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะสองข้างทางก็คุณผู้ชม ดูสองข้างทางนะคะก็ไกลพอสมควรนะคะ ที่เราจะไปที่ Rose Park ไปชมกุหลาบกันนะคะ ค่ะคุณผู้ชมเราก็มาถึงแล้วนะคะ Rose Park เดี๋ยวเราจะไปชมบริเวณด้านในกันนะคะ ค่ะถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม Rose Park เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกุหลาบนะคะ หลากหลายสายพันธุ์เลย เดี๋ยวมาด้วยกันค่ะ แล้วเราก็เข้ามาที่ Rose Park แล้วนะคะ สวนกุหลาบ อันเนี้ยเราก็จะเจอกุหลาบสีแดงดอกใหญ่มากสวยมากค่ะ คุณผู้ชมนี่คือแค่ทางเข้าสวนนะคะ เดี๋ยวถ้าอยู่ในสวนจะเห็นอีกหลากหลายมากมายเลย ตามไปดูกันค่ะ ด้านหลังของดิฉันก็คือสวนกุหลาบค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าจะมีกุหลาบสายพันธุ์อะไรบ้าง สีสันหลากหลายเลยนะคะ แต่บางสายพันธุ์ดิฉันก็ไม่รู้ชื่อนะคะ เดี๋ยวเราชมไปพร้อมๆกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ออนซ่อนกุหลาบค่ะ สวยงามมากสีแดงๆนะคะ เขาห้ามแค่เราถอนแต่ว่าเราน่าจะจับได้สัมผัสได้นะคะ ช่วงนี้คือใกล้เที่ยงนะคะ ดูกุหลาบสวยงามมากนะคะ แล้วสีแดงเนี่ยจะเป็นสีที่อดทนมากนะคะ สีแดงเขาจะเป็นกุหลาบแดงที่เป็นกุหลาบอดทน แล้วเขาก็จะอยู่ได้นานนะคะ แต่ถ้าเป็นสีขาวสีชมพูอะไรนี้เขาก็จะโรยเร็วนะคะ แต่สีแดงนี่คุณผู้ชมค่ะดูสิน่าจะนานมาแล้ว แล้วก็บานดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มาก อยากจะให้ดู พามาเที่ยว Rose Park นะคะ ที่ฟอร่าพาร์ค อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของ โซนสวนกุหลาบนะคะ มาดูกันค่ะคุณผู้ชม สวยงามมาก ค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ดิฉันก็ยืนอยู่ท่ามกลางสวนกุหลาบนะคะ ที่มีหลากหลายสีสันจากที่เราได้ดูในคลิปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม เราดูดอกไม้ดูกุหลาบนะคะ มันทำให้เกิดความสดชื่นรื่นรมในหัวใจของเรานะคะ ถ้าท่านใดอยากจะมาชมกุหลาบนะคะ มาที่ Rose Park ที่ฟอร่าพาร์คนะคะ ซื้อบัตรครั้งเดียว 250 บาท เราสามารถมาที่โซนกุหลาบก็ได้นะคะ หรือเป็น ชมที่โซนของฟ้าประทานที่เป็นดอกไม้ที่ฟอร่าพาร์คนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเพลิน Channel นะคะ เพลิน Channel มีหลายๆอย่างนะคะ เล่นเรียนรู้แล้วก็ดูเพลินๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่องเพลิน Channel ขอบคุณ สวัสดีค่ะ